สวัสดีครับ พบกับช่องพังโมเบลนะครับ สวัสดี FC สวัสดีแม่ๆทุกท่านที่รับชมบ้านพังโมเบลนะครับ ที่อยู่ย้อนหลังนะครับ รับชมคลิปย้อนหลังนะครับ พบกับน้องโชคนะครับ น้องขวัญโชคนะครับ วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ ออนทัวร์นะครับ ตอนนี้รอนะครับ แม่น้อย รอแม่ขวัญน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ให้โมเบลทานหญ้าสวยๆนะครับ ข้างทาง รอรถนะครับ รอคนขายของนะครับเนี่ย นู่นนะครับ คนขายของยังไม่มานะครับ แม่ๆก็เพิ่งมาถึงนะครับ แม่ๆเพิ่งมาถึงที่จอดรถ โมเบลก็ซัดไปนะครับ หลายหลายคำแล้วนะครับ สาวอ้วนซัดไปหลายคำนะครับ อยู่ที่ทุ่งนานอกหมู่บ้านนะครับเนี่ย หญ้าก็สวยสวยนะครับ แถวนี้นะครับ หญ้าสวยมากนะครับ โมเบลก็กินดีดีนะครับ เล็มดีนะครับนี่แม่ๆกิน เล็มดีครับเนี่ย เพิ่นน่ะ มึงเพิ่นมือหน่อยๆเพิ่นลกขึ้นลกขึ้นลกขึ้น หาเล็มกินนะครับ โมเบลบอกว่าแซ่บหลายครับแซ่บหลายแซ่บหลายเพิ่นน่ะเออเพิ่นน่ะมึงมือหน่อยๆสอนมือน้อยๆนะครับเพิ่น มือน้อยๆเพิ่นนะครับเพิ่นน่ะ ลกกินลกกินอันคาปากก็มีนะครับเพิ่นทั้งคาบทั้งลกทั้งคาบทั้งลกนะครับแม่ๆหญ้าสวยๆนะครับ มาออนทัวร์แบบนี้นะครับ เจอแบบหญ้าสวยๆก็กินเต็มที่นะครับน้องช้าง แซ่บหลายนะครับนี่โอ้เล็มหญ้าเยี่ยมหญ้าข้างทาง พุ่นน่ะดูช้างด้วยนะครับพุ่น <laughs> เอาลูกเอาหลานดูช้างไม่เคยเห็นช้างเนาะแถวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับแม่ๆฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็สาวโมเบลนะครับใกล้จะถึงผู้ติดตาม 2,000 แล้วนะครับ เราจะมาฉลองด้วยกันนะครับ กับทานผลไม้นะครับแม่ๆ